สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอเซริกร
CEO สิริกร
สำหรับรายการของเราในรอบนี้
ในรอบนี้
ก็มีท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
ผู้ที่เป็นประธานของเราก็มาเป็นประธานของเราไปแล้ว นะ
อืม
กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว นะ คนละ 9,000 นะ900นะ99แชร์เพียงเท่านั้น นะ เมื่อมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
ก็จะมาดูดวงให้ทุกท่าน เหมือนเดิมนะครับ เพียงคนละ1คำถามเท่านั้น นะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้
ยิปซี
นะเข้ามากันได้ครับ นะ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ คนละ 9,900 นะแชร์ออกไปแซ่ นะคนละ 9,999 แชร์ นะรายการของเราในรอบนี้ก็มีท่านอาจารย์โอ้ นะ มาสนับสนุนรายการเหมือนเดิม อย่าลืมนะกดแชร์ออกไป คนละ 9,900 นะ99 แชร์เม43นะการเงิน3วันนี้ดีไหม อ้าวคุณเมท่านอาจารย์โอจะอ่านไพ่ให้แล้วนะ
คุณเมย์43การเงิน3วันนี้ดีไหมคะ
ไพ่บอกยังหาได้อยู่นะ
ต้องหาค่ะนะคะ ต้องหาเงิน
คุณเมย์ต้องดิ้นรนหาเงินอยู่นะ
แล้วถึงจะได้เงิน
มาครับ เข้ามากันได้ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,000
คนละ 9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ชื่อเล่น คำถาม กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะด้วยการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ดูส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูถ้าสนใจนะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะอันนี้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะทักแชทมาถ้าสนใจนะคะแต่ว่าถ้าดูข้างหน้านี้นะคะไม่สัมผัสจิตนะคะไม่ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไป กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
อาจารย์โอ้พูดเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
9,999 แชร์
คือใครที่ถามตอนนี้รอจนกว่าจะแชร์ให้เสร็จนะครับ 9,999 แชร์
ถามมาเลยถามมาเลยไม่ต้องกลัวถามมาเลย
มีพิมพ์เข้ามาแล้วเนี่ยกี่คน2คนหรือ3คนก็ไม่รู้พิมพ์เข้ามา
ถามมาเลยถามมาเลยเดี๋ยวจะตอบให้นะคะเดี๋ยวถามมาได้เลยค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
มาครับนะมา ก็มี3คนแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวดูให้ นะ บอกให้กดแชร์ออกไปแซ่
ค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถาม เนี่ยมันเยอะค่ะกลุ่มมันเยอะ
เดี๋ยวดูให้นะ แป๊บหนึ่ง ถามทิ้งไว้ 9,999 คนเมื่อครบ 9,999 คนแล้ว <coughs> เราจะดูให้ ทายแฟนเก่าคิดยังไงกับเราคะ เขาเครียดนะครับเขาเหมือนกับเขารู้สึกไม่ค่อยดีกับเรา ไพ่แฮงแมนเอาว่างตรงนะ3วันนี้
รู้สึกว่า นึกถึงแล้วไม่สบายใจอะไรอย่างนี้นะคะ
แชร์แล้วนาสามีที่เพิ่งเลิกกันไป จะกลับมาอยู่แบบครอบครัวอีกไหม ต้องอยู่ที่การคุยกันครับต้องไปคุยกัน
กลับมานะโอ้กลับมานี่เป็นไพ่พ่อบ้านที่ดีนะคะ
นะ งั้นอาจารย์โอ
Family Man
นะอาจารย์โอผู้เป็นประธานตอบแล้ว
ลองคุยกับเขาปรึกษาเขาได้ค่ะ
นะ
ลองคุยกันดูดีๆนะคะ
อาจารย์โอผู้เป็นประธานก็ได้มาเป็น
ถึงไหนละ
กันหมดแล้ว
<sighs> แชร์เสร็จสักที
มาแล้วมา
ไม่มีค่ะไม่มี มีไหมที่ทำก็มีไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีสัญลักษณ์ว่าได้แชร์แล้วนะคะแชร์สาธารณะนะคะ
คือต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ
คนที่แบบว่าบี้23คนคุยชื่อแอนจะมาหาเราไหมคะ คนคุยชื่อแอนจะมาหาเราไหมคะ
ยังไม่มียังมาไม่ได้เหมือนมีภาระ
มันมาลำบากอะค่ะ มันลำบาก
ยังมีภาระอะไรหลายๆอย่าง
ไม่มีนะคะคุณแตง31ปีนะไม่มีเขาว่าแชร์แล้ว
ผมบอกให้กดแชร์ออกไปนะ
มีละแชร์แล้วแตง31ปีตั้มเขาชอบเราหรือเราคิดไปเองคะ
หน้าเราน่าจะคิดไปเองนะเนี่ยคิดไปเองครับนะ อย่าลืมครับคนละ 9,999 แชร์ มาอีกแล้ว
ไหน
ไหนดูดิ
เขาบล็อกทุกอย่างแล้วค่ะไม่ได้คุย เดี๋ยวก่อนนะใครอะ ทักษพรเดี๋ยวย้อนกลับไปดู สามีเพิ่งเลิกจะกลับมาอยู่แบบครอบครัวอีกไหมคะ แล้วถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าเขาบล็อกทุกอย่างแล้วไม่ได้คุยอะแล้วจะมาถามเราทำไมล่ะคะถ้าไม่เชื่อล่ะ
ผมบอกผมไม่ใช่ถ้าเป็นผมผมบอกว่าต้องไปหาต้องไปคุยกันให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาค่อยว่ากันผมตีความเป็นอย่างนี้นะอ่ะนะ
เพราะว่าไพ่คิงถือถ้วยเนี่ยดี แต่ว่าจะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะลองดูนะคะ
เอาปิ่นไปดูปิ่น
ปิ่น 19แฟนเราเขาคิดยังไงกับเราคะ
เขาเหมือนเครียดเขาไม่ค่อยอยากเจอเราครับช่วงนี้ นะหันหลังให้เลยนะไปต่อครับ
วันนาวันจันทร์นี้
ไม่มีผู้แชร์ไม่มีผู้แชร์
เอมตอนนี้สามีหนูแอบนอกกายนอกใจหนูไหม
ไม่ดูครับนะคำถามนี้ชวนทะเลาะครับ
คำถามแบบนี้แสดงว่าไม่ได้เป็น
ไม่ได้ดูประจำไม่รู้
เขาเลย ไม่ได้เป็นขาประจำจะไม่รู้ว่าเราไม่ดูเรื่องเลิกกันว่าเขามีคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ดู เรื่องอะไรที่ทำให้บาดหมางใจกันในระหว่าง
ไปดูข้างหลังครับนะไปดูข้างหลังครับ
คู่รักหรือระหว่างสามีภรรยาจะไม่ดูให้นะคะเพราะว่า มันผิดจรรยาบรรณหมอดูนะคะไปทายเขาแบบว่า
ทะเลาะกันแตกกันเลิกกัน
ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
นี่กรรมนะครับนะ
แต่ถ้าอยากดูจริงๆเนี่ยมาดูส่วนตัวดีกว่าจะได้ไม่เป็นการประจานตัวเองด้วยนะคะหลายๆคนแบบว่าเอาเรื่องความรักมาแล้วมาถกกันข้างหน้าเนี้ยเราแล้วก็แบบ
ไม่มีใครเขาดูนะครับสุดท้ายมันทะเลาะกันสุดท้ายอ่ะคุณเอาไปพูดเสร็จแล้วเราก็เสียก็เลยไม่ดูครับจบครับนะ
อะไรรู้ไหมเราเคยแล้วค่ะบอกเขาว่าโอ้เจ้าชู้เนี่ยคนเนี้ยเจ้าชู้ ปรากฏว่ายายคนนั้นน่ะ เขาแท็กแฟนเขาเขาแชร์ไปแล้วแท็กแฟนเขาแล้วบอกนาทีนี้โอ้เราเข้าไปดูตายละ นี่เราด่าเขาเต็มๆเลยเนี่ย
ดู
เขาเลยไม่ชอบเราไปเลยค่ะ
ดิ เขาถามว่าอะไร
เขาบอกไง
คือถ้าดูไม่สร้างสรรค์เราไม่ดูนะครับนะ มีอะไรก็ไปดูด้านหลังได้ครับดูกับผมเริ่มต้นที่ 1,000 บาทดูกับอาจารย์โอเริ่มต้นที่100 บาท
จริงๆมันมีเรท700
นะ
บาทอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันระดับอาจารย์ท็อปนี่มันต้อง 1,000 ขึ้นนะนี่อาจารย์โอนะใครจะดูเริ่มต้นที่100 บาทไปดูได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะเนี่ยอาจารย์โอเนี่ย ท่านเริ่มคำถามละ100นะ
จริงๆส่วนใหญ่อาจารย์ท็อปมาทายถูกหมดอะอาจารย์ท็อปมันมีเซนส์ด้วย แต่อาจารย์โอเอาวิชาการล้วนๆนะ
มา
ครูสอนว่าไงก็ตามนั้นนะ อาจารย์ท็อปใส่เซนส์เข้าไปเนี่ยอาจารย์ท็อปอาจจะมีภาษีเดียวกับโออาจจะแม่นกว่าโอก็ได้นะคะ
แชร์แล้วนี่แชร์แล้ว
เนี่ยกำลังจะอ่านเนี่ย
มา
วันนาวันจันทร์ นี้ไปตรวจโควิดอะไรเนี่ยโควิดสิรอบสองนี้จะเป็นไหมคะ ตรวจโควิด
เครียดมากเกินไปนะไพ่บอกกันนะ เครียด นะอาจารย์โอว่าเป็นไหม
ขนาดเขาว่าโควิดเขายังไม่อยากพิมพ์อ่ะคิดดูแล้วกัน
มาเอาเหรียญทำน้ำมนต์ปะเหรียญกันโควิดเนี่ยมาบูชาหลังไมค์ที่อาจารย์โอเลยนะเนี่ยเหรียญเนี่ย นะมาครับเหรียญกันโควิดนะ
อาจารย์ท็อปยังใช้อ่ะ
ผมใช้จริงๆแล้วผมเชื่อมากด้วย
นี่ อาจารย์โอก็มีนะ
ทุกวันเนี่ยถึงกับขนาดว่าไม่ฉีดอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าเหรียญเนี่ยผมเชื่อมากนะเพราะเหรียญนี้ถูกพยากรณ์เมื่อ30 ปีก่อน
นี่เราไปเดินอะไรของเราได้สบายใจแล้วไม่ติดไม่เป็นอะไรทั้งสิ้น
เดี๋ ยวจะได้ยินชื่อเหรียญนี้ครับนะในปีหน้าจะเริ่มได้ยินชื่อเหรียญนี้มา 20
คุณทีม27ทีมป่ะหรือทีม ทิมแล้วกันนะ27 ปี จะไปง้อแฟนเดือนหน้าเราดู3 วันค่ะจะดูไหม จะสำเร็จไหมเขาจะกลับมาหาเราไหมคะ
อ่ะ ดูได้สามวันนี้ไปได้ไหม3 วันนี้ไปได้บอกได้แค่นี้
กลับมาแน่นอนค่ะ3 วันนี้นะคะ คุณพิมลพัฒน์แชร์เราไม่ขึ้น
ขึ้นกับเครื่องผม
อ่านไปแล้วค่ะอ่านไปแล้ว
คือมันเหมือนคุณเครียดไปก่อนเรื่องโควิดอะนะคุณเครียดเกินไป
เขาถามว่าเขาจะติดไหม
นะ มันว่าไง
เก้าดาบ
ก้าวดาบเป็นไง
ไพ่ไม่ดีอ่ะ ไพ่มันไพ่ไม่ดีแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความเครียดอ่ะ
มันเครียดเกินไปมากกว่า
<sighs>
ไม่ต้องกลัวหรอกโควิดอ่ะผมยังไม่กลัวเลยนะ
เนี่ยนะถ้ามีพระอย่างที่อาจารย์ท็อปบอกอ่ะไม่ต้องมาเครียดอย่างนี้แล้วค่ะ
ถ้ามี เอาอิงมา
อิงความรักมีแฟน
มันไปของมันได้เรื่อยๆครับตอบได้แค่นี้ครับนะไพ่มันว่าไปของมันเรื่อยๆ นะ บอกให้กดแชร์ออกไปไงคนละ 9,999 แชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
มุกจะทำงานที่ชลประทานได้นานไหมคะ แสดงว่าได้งานแล้วใช่ไหม จะทำงานที่ชลประทานได้นานไหมคะ
แสดงว่าได้งานใช่ไหมก็ทำได้เรื่อยๆอย่าลืมครับ
มั่นคงค่ะมั่นคง ทำได้นาน
นะพี
P25 คนคุยอยู่ชื่อโม เขาสนใจ หรือแคร์เราบ้างไหมครับ
ไพ่บอกไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์อะไรเลยนะไพ่
เขาขัดแย้ง
มันไพ่ขัดแย้งอ่ะ
ไม่อยากพูดอะไรมากเดี๋ยวอาจารย์เขาพูดดีกว่า ขัดแย้งแล้วยังไงคะเขาไม่สนใจ
มันเหมือนเขาไม่ได้ใส่ใจเราโดยตรงนะ กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ 9,999 แชร์ไง เร็ว เร็วนะ
มาดูดวงกันได้นะหลังไลฟ์สดยังมีเวลาอยู่นะ
เร็วนะท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานดูท่านทำหน้า
เปล่าเสียงมันหูมันนี่
นะ เอาละเวลาก็หมดแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วนะใครไม่ถาม
เดี๋ยวทำรายการต่ออีกนะคะ
นะเวลามันหมดแล้วจริงๆเอาตรงๆจองคิวได้นะโดยมีท่านอาจารย์โอ้มาเป็นประธานนะ
มาจองกันได้นะมาจองกันได้ พรุ่งนี้ยังมีคิวเหลือว่างอยู่นะคะ
คำถามครับนะสำหรับใคร
ช่วงสักแบบ 4-5 โมงเย็นเงี้ย
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอ้สิริ15เริ่มต้นที่คำถามละ100 บาทขึ้นไปนะครับนะได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอ้สิริ15นะครับนะและผมครับ <coughs> เริ่มต้นที่ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับนะที่ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 มา
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ไพ่ยังไงครับ
เพิ่งย่าง เอาตกใจเพิ่งนะคะย่าง36ปีกับผู้ชายย่าง46ปีเขาโกหกหลอกลวงเราและมีเมีย ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรแล้วความสัมพันธ์จบไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเขาให้คำถามแบบนี้หรอ
โอ้คำถามแบบนี้ไม่ดูครับนะไปแล้วนะครับนะ
มาดูข้างหน้าหรอดูห้องส่วนตัวดีกว่าค่ะนะ
มาดูข้างหลังดีกว่าครับนะเริ่มต้นที่1,000กับผมอาจารย์ท็อปนะครับหรือเริ่มต้นที่คำถามละ100กับอาจารย์โอ โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานนะ
ความรักอ่ะ ความรัก100ความรักคำถามเดียวไม่มีทางจบอะค่ะ
ไปแบบเหมาก็มีนะเรามีเลทให้มาข้างหลังดีกว่าครับ
ดูละเอียดเลย
ไปแล้วครับ